ขยับมาต่ออีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะถือว่าเป็นการ grand opening ที่ใหญ่โตมโหฬารมาก1พฤศจิกาเราเปิดประเทศตอนแรกเนี่ย10ประเทศที่เข้ามาไม่ต้องกักตัวตอนนี้เพิ่มอีกเป็น 4-5 เท่าฮะ46ประเทศไม่ต้องกักตัวใครบอกอะลุงตู่บอกเอง
อ๋อเมื่อวานไม่ได้แถลง
ไม่ต้องแถลงฮะโพสต์ Facebook นายกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่เป็น Facebook ทางการของท่านนายกนะ
แล้วเปิดคอมเมนต์ยัง
ยังสิจะเปิดทำไมเดี๋ยวมีคน
เอาเหรอคะ
เออ
แสดงความเห็นเยอะ
ก่อนเปิดประเทศเปิดคอมเมนต์ก่อน
คอมเมนต์เก็บไว้ก่อนเอาเปิดประเทศก่อน
เอาเหรอคะ
อันนี้สะดวกกว่าลุงสะดวกใจแบบนี้นะคุณรสลิน
ค่ะ
ลุงตู่ประกาศผ่าน Facebook เดิมทีที่เคยคุยกันไว้10ประเทศใช่ไหมฮะตอนนี้จะเปิดเป็น46ประเทศสามารถเข้ามาโดยไม่ต้องมีการกักตัวเลย
ใช่ค่ะ
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
คือ ที่ฮะ 46ประเทศก็มาจากกลุ่ม
โอ้
big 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 คืออะไร อเมริกาแคนาดาไม่ต้องกักทางยุโรปอังกฤษสวีเดนอิตาลีไม่ต้องกักหรือทางเอเชียที่เป็นหลักๆใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีไม่
ค่ะ
อ่า
ต้องกักเพื่อนบ้านเราเนี่ยมาเลไม่ต้องกักทางเวียดนามถ้ามาก็ไม่ต้องกักทางอาหรับก็เป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มาได้ก็ไม่ต้องกักกาตาร์
อ่า
UAE บาเรนไม่ต้องกักฮะส่วนอเมริกาใต้เหมือนบ้านเขากับบ้านเราใกล้เคียงกันคือสถานการณ์ยังค่อนข้างร้อนแรงใกล้ๆกันที่อเมริกาใต้เนี่ยถ้ามาแบบไม่ต้องกักคือประเทศเดียวชิลีนะฮะนี่คือ46ประเทศที่มีการขยายเรียบร้อยแล้วนี่ถือว่าสมศักดิ์ศรี
ค่ะ อ๋อ
grand opening 1พฤศจิกายนบรรยากาศจะดียังไงต้องอย่างนี้ต่อฮะต่อเนื่องไปคือจะมีการยกเลิกเคอร์ฟิว16บวก1ก็คือ17จังหวัดนะกรุงเทพบวกอีก16จังหวัดรวมเป็น17จังหวัดที่จะนำร่องในการยกเลิกเคอร์ฟิว
ค่ะ อ๋อ
เริ่มมีจังหวัดอะไรบ้างนะกรุงเทพกระบี่ชลบุรีเชียงใหม่ตราด
ส่วนใหญ่เป็นหัวเมืองท่องเที่ยว
เมืองใหญ่ๆเมืองท่องเที่ยวใหญ่ๆตราดบุรีรัมย์ประจวบคีรีขันธ์พังงาเพชรบุรีภูเก็ตระนองระยองเลยสมุทรปราการสุราษฎร์ธานีหนองคายและอุดรธานีเท่ากับว่า1พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นี่ถือว่าเป็นงาน
ค่ะ
grand opening ที่ใหญ่มาก46ประเทศเข้ามาโดยไม่ต้องกักตัวมีการยกเลิกเคอร์ฟิวอีก17จังหวัดดังนี้นี่แค่เบื้องต้นนะเดี๋ยวจะมีการยกเลิกเพิ่มเติมดูตัวเลขของวัคซีนฮะเป็นตัวเลขของเมื่อวานนี้21ตุลาคมตัวเลขวัคซีน 717,194 โดสเข็ม1 2 3 และ 4 ส่วนภาพรวมประเทศไทยใกล้แล้วใกล้จะขยับไปถึง70ล้านแล้ว
ค่ะ อืม
ถ้าหากฉีดได้เข็มเดียวนะแล้วมันถึง70ล้านนี่เท่ากับประชากรทั้งประเทศเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือมันต้องบวกลบคูณหารไปต้องเข็ม2เป็นอย่างน้อย 69,566,978 โดสนับถอยหลังเหลืออีก2เดือนกับอีก10วันเป้าหมายลุงตู่100ล้านโดสเดินหน้ากันต่อไปนะครับ
ถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีนไป